สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่สุภาษิตชีวิตงามกับผมอันทิชชาญคูหาเรื่องรองครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เองนะครับหลากหลายคนนั้นเราถ้าเกิดว่าเราติดตามนะครับเรื่องของประเด็นโซเชียลต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็คิดเห็นนะครับไปต่างๆนานาครับแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับแล้วแต่ความชอบแต่ว่าสิ่งเหล่านึงครับที่เราต้องถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้สังคมนั้นเสื่อมโทรมลงไปได้ก็คือความคิดที่มีความแตกต่างกันแล้วก็ไม่ยอมรับในซึ่งกันและกันครับวันนี้แหละครับสุภาษิตชีวิตงามนะครับก็อยากจะเปิดรายการด้วยคำนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าอาจารย์เสรีวงศ์มณฑานั้นจะบอกเรื่องนี้กับเราอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแหมเห็นนะ
อาร์ตก่อนจะไปเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะยังไงครับ ครับ
พี่ขอเอาสุภาษิตนี้มาก่อน
ยังไงฮะ
ความกตัญญูรู้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืมครับ ตกไฟไม่ไหม้ครับ
นะคะ แล้วขงจื้อเนี่ยก็สอนเลยว่าความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
อาร์ตเห็นไหมเรื่องของวันตรุษจีนก็ดีวันเชงเม้งก็ดีเป็นภาพสะท้อน
อา ต้องรำลึกถึงครับ
เรื่องความกตัญญูของคนจีน
ใช่ครับ
นะครับ <coughs> ซึ่งจริงๆเป็นกุศโลบายนะอาร์ต เพราะว่า เวลาที่เรากตัญญูเนี่ยนะต่อบรรพชนเนี่ย
ครับ
เครื่องเซ่นไหว้ของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่ของดี
อืม
นะครับ
หาดีๆมานะ
ปกติไม่กินปกติไม่กินแต่วันที่จะไหว้เจ้า
ครับ ครับ
จะต้องมีหมูเห็ดเป็ดไก่ปลาช่อนนะคะแล้วก็ผลไม้อย่างดี
ของดีทั้งนั้น ครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อไหว้เสร็จใครกินคะ
ก็ลูกหลานนั่นแหละครับ
ลูกหลานกินนี่เป็นกุศโลบาย
เออ
ว่าไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรก็ตามในแต่ละปีต้องมีวันได้กินของดี
อืม
ยันตรุษจีนเชงเม้งศาสตร์จีนไหว้พระจันทร์เนี่ย
ครับ
คนจีนจะได้กินของดี แต่ในการกินของดีเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่กินเฉยๆกินอย่างรำลึกถึงพระคุณ
อืม อืม บุญคุณ
ของ บรรพชน
ครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้กล้องจับมา
อาครับ
พี่ก็เลยเอาจี้เสด็จพ่อร.5ที่พี่มีอยู่เนี่ย
ครับ
มาใส่ในการจัดรายการในวันนี้
อืม
เพราะพี่เนี่ยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่
ครับ
5ด้วยความกตัญญู
รู้คุณครับ
ด้วยความกตัญญูเพราะว่า เวลาเรานึกถึงสิ่งแรกในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
เราอาจจะนึกได้เป็น 20-30 อย่าง
อืม
แต่เกินกว่า 50% เกิดในรัชสมัยของพระองค์
ครับ
นะครับ โรงพยาบาล
อืม
ก็เกิดในสมัยพระองค์รถไฟก็เกิดในสมัยพระองค์
ใช่ครับ ก็เกิดใน ครับ
การประปาก็เกิดในสมัยพระองค์โทรเลขก็เกิดในสมัยพระองค์นะครับ
ครับ
โรงเรียนนายร้อยก็เกิดในสมัยพระองค์นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยถึงแม้ว่าจะได้ชื่อ ว่าจุฬาลงกรณ์เนี่ยเมื่อสมัยรัชกาลที่
ครับ
6 แต่เริ่มต้นจากที่พระองค์มีพระราชดำริว่า ลูกหลานตั้งแต่ราชโอรสของพระองค์จนถึงลูกคนยากคนจนจะต้องมีที่เรียน
ครับ
จึงเกิดโรงเรียนราชการพลเรือนขึ้น แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย พอมาถึงรัชกาลที่ 6 ก็สนองนะครับพระราชดำริของพระบิดา ก็คือยกโรงเรียนข้าราชการพลเรือนนั้นให้เป็นมหาวิทยาลัยชื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มี 4 สาขารัฐประศาสนศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์แพทยศาสตร์และ
ครับ เออ
อักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์อยู่คณะเดียวกัน
ครับ ครับ
ทั้งหมด 4 คณะ
อืม
อันนี้แหละพี่ถึงบอกว่าเราต้องมีความกตัญญูรู้คุณ
กตัญญูครับ ให้รู้นะที่มาที่ไปของเราเนี่ยนะที่เราอยู่ที่เราอาศัยที่เราได้ร่ำเรียนเนี่ยครับว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรถ้าไม่มีคนที่เขาสร้างทำให้เกิดเนี่ย
นะคะ ถูกต้องแล้วก็ที่ดินนั้นเนี่ยนะคะถ้าไปดูว่าตอนที่จุฬาได้ที่ดินมาเนี่ยนะคะ
ครับ
โฉนดแต่เดิมเนี่ย เป็นของรัชกาลที่ 6ซึ่งเป็นราชมรดกตกทอดจากเสด็จพ่อ
อื ม เป็นของพระองค์นะเออครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินบริเวณสยามนะคะมาบุญครองสามย่านมิตรทาวน์
อืม
นะจามจุรีสแควร์ทั้งหมดเนี่ย เป็นที่ดินที่พระมหากษัตริย์ทรงมีพระวิสัยทัศน์ว่า
อืมครับ
แรกเริ่มเดิมทีมี4คณะ
ครับ
แต่ต่อไปนั้นก็คงจะต้องขยายจึงต้องมีพื้นที่รองรับเอาไว้ซึ่งก็จริงดังว่านะคะจุฬาอยู่สองฟากพญาไทเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างกว้างขวาง และในขณะเดียวกันเนี่ยที่เหลือจากตรงนั้นเนี่ยนะคะ ก็เอามาทำมาหากินที่ทำให้จุฬาเนี่ย
เออไปบริหารจัดการ
เป็นมหาวิทยาลัยที่เจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามีรายได้เป็นงบประมาณในการพัฒนาการเรียนการสอน
ครับ
ไม่ว่าจะส่งครูบาอาจารย์ไปศึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการ <coughs> สร้างตึกสร้างอาคารไม่ว่าจะเป็นการหาอุปกรณ์การสอน ทั้งหมดเหล่านี้วันนี้พี่ถึงต้องใส่จี้นี้เพื่อจะบอกว่า
ครับ
ความเป็นคนไทยพี่ต้องการให้ต้องการจะแสดงความกตัญญูรู้คุณค่ะ
กับครับ นิดเดียวเองรำลึกถึงนึกถึงครับคุณผู้ชมนะครับบางทีความกตัญญูนะครับเราแค่ระลึกถึงเนี่ยแหละครับแล้วก็ทำความดีเอาไว้นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับถือได้ว่าจะทำให้ชีวิตของเรานั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะเออ
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นจำสุภาษิตนี้ไว้นะคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ ผมเชื่อเพราะว่าผมคนหนึ่งนี่แหละ <laughs> นะครับอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
<laughs> เอาจริงๆอาร์ตเล่าอีกนิดหนึ่ง
ครับ
พี่เนี่ยตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
พี่เป็นคนเดียวเลยนะในพี่น้องเนี่ย ที่รับผิดชอบพ่อแม่ทั้งที่อยู่อาศัยเงินใช้ประจำเดือน
อืม ครับ
ของอร่อยรสอะไรต่างๆนานาและรวมทั้งเมื่อเจ็บไข้ พี่ไม่เคย รู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าทำไมคนอื่นไม่ช่วย เราไม่รู้ว่าเรารู้แต่ว่าเราทำหน้าที่อะนะคะจนถึงวันที่ท่านสิ้น
ครับ อืม
งานศพพี่ก็จัดการเองทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ารักษาพยาบาลแม่ชอบกินอะไรพ่อชอบกินอะไรนะคะบ้านที่ซื้อให้ท่านอยู่รถที่ซื้อให้เอาไว้ใช้นะคะเงินประจำเดือนโอ้โห
ครับ อืม
ทำด้วยความสุขใจมากๆดีใจที่ได้ทำ
คิดตามง่ายๆ เนาะถ้าเกิดว่าคนเราสัมผัสได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยชีวิตเรามีสุขสุขใจครับแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรที่อาจจะย้อนแย้งนะครับทำให้ตัวเองนั่นแหละมีความทุกข์นะครับคราวนี้เนี่ยผมเลยอยากน้อมนำนะครับเรื่องของคติธรรมของสมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่20นะครับท่านตรัสบอกว่าถ้าคิดได้ให้ช่วยคิดถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือถ้าร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจกันนะครับแม้ให้กำลังใจไม่ได้ก็ให้สงบนิ่งเพราะว่าสังคมตอนนี้มันห่างไกลเรื่องพวกนี้เหลือเกิน
เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่า พระองค์ทรงเริ่มจากคำว่าคิด
ครับ
แสดงว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือความคิด
คิด
นะคะ ซึ่งแน่นอนแหละคนเราจะคิดได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับมันมีพื้นฐานที่ต่างกันเยอะมากอาร์ต
ครับ ใช่ครับ
หนึ่ง
ครับ
กรรมพันธุ์
อาอ๋อกรรมพันธุ์ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
นะคะ คือการที่เราจะเฉลียวฉลาดหรือไม่อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะอันนี้อันแรก
กรรมพันธุ์อืมครับ
อันที่สองการอบรมเลี้ยงดูนะคะ ถ้าเด็กบางคนถูกอบรมเลี้ยงดูแบบชนิดไม่ต้องคิดอะไรเลยพ่อแม่จัดการให้ทุกอย่าง
ครับ
เด็กคนนั้นจะคิดไม่เก่งนะเพราะฉะนั้นกรรมพันธุ์ว่า DNA เราเป็นอย่างไรการเลี้ยงดูเป็นอย่างไรนะคะต่อไปนะ
ครับ
สภาพแวดล้อม นะสภาพแวดล้อมเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน
ที่เราอยู่แบบไหนครับ
นะคะ เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้เราคิดหรือสภาพแวดล้อมที่บังคับให้เราอยากคิด
ครับอืม
นะคะ เพราะว่าพี่เคยไปงาน ไปทอล์กโชว์ในงานหนึ่งนะคะ ต้องขอสามทีกันนะเขาเสียไปแล้ว
เออครับ
เขาพูด บอกว่าลูกน้องผมอะทำงานกับผมไม่ต้องคิด
เออ
ขอให้ขยันทำตามที่ผมบอกให้ก็แล้วกัน
เออ
อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ
อันนี้ไม่ดีนะครับแต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าไม่ดียังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อกันต่อครับ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอริฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
Accelerate.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอริฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอริฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ต่อกันเลยครับว่าทำไมไม่ดียังไงฮะที่ฝากเอาไว้เมื่อกี้นี้
เขาบอกว่าถ้ามันคิดเป็นเดี๋ยวมันจะคิดได้ดีกว่าเขาที่เป็นเจ้านายแล้วถ้ามันคิดได้เดี๋ยวมันจะจากไป
ครับ อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าขอให้ลูกน้องอย่าคิด
<laughs> ครับ
นะทำตามที่เขาบอกก็พอ
อื
แต่จริงๆแล้วเนี่ยความคิดเนี่ยมันก่อให้เกิดนวัตกรรม
ม ครับ
คือถ้าเราไม่คิดอะไรเลยเนี่ย
จริงฮะ มันก็ไม่เกิดอะไรใหม่ๆนะ
ของใหม่มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยที่เราอยู่รอบกายเราเนี่ยมันเกิดจากคนช่างคิดทั้งนั้นแหละถ้าไม่มีคนคิดเนี่ยเราก็
อืม ก็ไม่เกิด
คงจุดใต้จุดเทียนแล้วก็ขี่เกวียนกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาแรกเลยบอกว่าถ้าคิดไม่ได้เนี่ยนะคะให้ช่วยทำอะไรนะ
ครับ ถ้าคิดไม่ได้เนี่ยก็ให้ช่วยทำเลย
นั่นแหละ
มีคนคิดแล้วเราก็ทำ
ก็ตามที่พี่ยกตัวอย่างนั่นแหละนะ
ใช่ครับใช่ครับ <chuckles>
ไม่ต้องคิด ขยันทำก็พอนะ
ครับ เออ
ก็แปลว่าตรงนี้เนี่ยความคิดสำคัญที่สุด
อืมครับ
นะคะว่าเรานั้นถูกอบรมเลี้ยงดูมาอย่างไรฉลาดแค่ไหนอ้ออย่าลืมส่วนตัวด้วยมีความทะเยอทะยานหรือไม่
ต้องมีใช่ไหมครับ
บางคนไม่มีความทะเยอทะยานไง
ครับ
อาร์ตเคยได้ยินประโยคนี้ไหม ทำไมแค่นี้เหนื่อยไม่พอเหรอ ต้องคิดทำนู่นทำนี่เพิ่มแค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วนี่มาคิดอะไรอีก
เออ เออ
นี่คือส่วนตัว คนบางคนมันไม่มีความทะเยอทะยานมันจึงไม่คิด
อืมก็นิ่งไปงั้นน่ะเออทำไปใครให้ทำอะไรก็ทำไปทำไปเรื่อยๆครับ
คือทำอย่างที่เป็นอยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหมนี่คือส่วนตัวนะอ่ะ ทีนี้ เมื่อเราไม่คิด
ครับ
แต่คนอื่นเขาคิด ในสิ่งที่เขาคิดเนี่ย เขาไม่อาจจะทำให้สำเร็จรุ่ร่วงได้เพียงตัวเขาเขาต้องการคนร่วมมือ
อืม อาร่วมไม้ร่วมมือ
ดังนั้นเมื่อเราไม่คิดเราก็ช่วยทำได้ไหม
ครับ เออ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
ร่วมมือกับเขาหน่อย
อย่างเช่นเราเองไม่ใช่หมอเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็ไม่รู้วิธีการป้องกันโควิดเป็นอย่างไร
อืม
แต่เมื่อหมอเขารู้เขาบอกให้ใส่หน้ากากนะเขาบอกให้ล้างมือนะเขาบอกให้อยู่ห่างกันนะ
เขาบอกเราอาครับล้างมือเว้นระยะห่าง ครับ
อย่าไปที่เสี่ยงนะอะไรทำนองเหล่านี้ เราก็ทำตามสิคะ
อืมร่วมมือ
เราก็ทำตาม อย่างตอนนี้นะโหพูดกันเยอะจังเลย เปิดเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวก็ปิดมกรา <laughs> ไอ้จะปิดหรือไม่ปิดพี่ว่ามันไม่ได้อยู่กับ อะไรล่ะ หมอหรือไม่ได้อยู่กับฝ่ายปกครองนะ
เอออยู่ที่คนอื่นอะพูดกันตรงๆเลยครับ
อยู่กับประชาชนนี่แหละนะคะ
เอออยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละครับ
เพราะจริงๆทุกวันนี้เวลาเราเจอคลัสเตอร์เราเจอคลัสเตอร์จากบ่อน
อืม
คลัสเตอร์จากวงเหล้า
ครับ
คลัสเตอร์จากวงเสพยาคลัสเตอร์จากงานเลี้ยงงานฉลองงานวันเกิดต่างๆนานาซึ่งตรงนั้นก็คือเขาคิดแล้วว่าอย่าทำแล้วคุณทำทำไมล่ะ
เออ นี่พี่พอคิดอย่างงี้ขึ้นมานะ น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งนะเราเนี่ยไว้ใจพวกกลุ่มคนที่เขาส่งของให้เรานะเพราะยุคนี้ New Normal บางทีเนี่ยยกหูแล้วก็สั่งมาของมาส่งเนี่ยแต่พอไปดูที่ตลาดนะกลุ่มคนส่งของพวกนี้เนี่ยขับมอไซค์อะไรพวกเนี้ยโอ้โฮเปิดแมสดูดบุหรี่กินเหล้ารวมกลุ่มน่ากลัว <chuckles>
เพราะฉะนั้นที่บริษัทพี่ที่บ้านพี่
ครับ
มีคนไปส่งของวางไว้ข้างหน้านั่นแหละ
<chuckles>
มันต้องเซ็นนะพี่เซ็นเลย
เออเซ็นเลยเซ็นไปเลย
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เดินออกไปฉีดแอลกอฮอล์
จบ อืม ครับ เออ
ทิ้งไว้จนแอลกอฮอล์แห้งแล้วถึงขนเข้ามา
ก็นี่แหละแบบเนี้ยแหละก็หมายถึงว่ามันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยต้องรับผิดชอบนะร้านค้าต้องรับผิดชอบคนส่งรับผิดชอบนะไม่ใช่
ใช่ ก็มันมีวิธีการที่เขาคิดให้เราแล้วไง
เออ เออใช่ครับ
ก็ไปฉีดสิ
ก็ไปฉีดนี่
แล้วก็เอาเข้ามาแล้วพอเราจับเสร็จเราก็ไปไงล้างมือ
ครับ ล้างมือของตัวเรา
นะ เวลาพี่ไปซื้อของทุกวันนี้เมื่อพี่ได้รับเงินมา
ครับ
พี่ฉีดสเปรย์ที่เงินนะ
อื
แล้วถึงจะเอาเข้ากระเป๋า
ม ครับ
แล้วตัวพี่ที่จับเงินพี่ก็ล้างมือ
ก็ล้างมือ
แล้วถ้าเกิดที่ไหนเขาจ่ายเงินด้วย
เออ
QR code เขาจ่ายเงินด้วยแอปพี่ก็ใช้แอป
ครับ อื
น้องบอกเบอร์บัญชีมาตึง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 โอเคนะ
ม ครับ เออ
มันนี่คือทำ
ง่ายเออ ครับ
นะเพราะฉะนั้นคิดได้คิดถ้าคิดไม่ได้ทำ
ทำไม่ได้ให้กำลังใจ เออ
ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ให้กำลังใจยกตัวอย่างนะ
ครับ ยกตัวอย่างเลยครับ
สมมติว่าตูนเนี่ยเขาคิดว่าเขาอยากจะหาเงินซื้อเครื่องมือแพทย์เขาคิดใช่ไหมคะ
เขาคิด
แล้วเขาก็ทำทีนี้ถ้าเราวิ่งด้วยได้เราก็ไปวิ่งกับเขา
ทำด้วย เขาไปรวมกันครับ
แต่ยังแก่ๆอย่างพี่เนี่ยวิ่งไม่ได้เราก็ให้กำลังใจเขา
อืมให้กำลังใจ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาร์ต
ครับทำไงบ้างครับ
พี่เอาของรักของหวงพี่ก็คือที่บ้านพี่เนี่ยพี่สะสมคิวปิดพี่สะสมกามเทพ
ครับ
ซื้อมาจากทั่วโลกเลย
เออ
พี่เอามาหลายสิบตัว เอาไปประมูลค่ะ
อ๋อไปประมูลเหรอครับ
พี่เอาไปประมูลได้เงิน 40,000 กว่าบาท
ก็เอาไป
พี่ก็เอาไปสมทบกับเขา
ให้กำลังใจ
ใช่นั่นคือการให้กำลังใจถ้าพี่ไปวิ่งได้พี่ก็ไป
เออ ครับ
แต่พี่วิ่งไม่ได้หรอก
แหม แหมพอพี่พูดมาว่าตอนแรกยังงงอยู่นะบอกว่าคิวปิดเอาออกไปให้กำลังใจนึกว่าเอาคิวปิดไปช่วยวิ่ง <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่เอาคิวปิดไปประมูลแล้วก็มีดารามีคนมาประมูลกันตัวนี้
เออไปประมูลเลยเพราะมีมูลค่า อืม ครับ
3,000 ตัวนี้ 4,000 ตัวนี้ 500 อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับทั้งหมดพี่ได้เงิน
อืม ครับ
40,000 กว่าบาท
40,000
แล้วก็พี่ก็สมทบให้มันเป็นยอดกลมๆเข้าไปยอดเงินของพี่แล้วก็ยอดเงินที่ประมูลได้เราก็เอาไปให้เป็นกำลังใจเขา
นี่ เออเป็นกำลังใจให้กับเขา
ซึ่งพี่เชื่อว่ายอดเงินที่มันขึ้นรายวันน่ะปึ้ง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 เนี่ย เป็นกำลังใจถูกไหม
อืม ใช่ครับ
คนที่เขามาวิ่งคือถ้าเกิดเขาวิ่งไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ 40,000 วิ่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง
อืม
42,000 วิ่งจังหวัด 42,500 เขาคงไม่มีกำลังใจแต่โอ้โหตอนนั้นที่จำได้นะครับว่ารายการโทรทัศน์จะรายงานเลยว่ามันขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ไม่ใช่ขึ้นรายวันนะขึ้นรายชั่วโมงเลยนะ
ล้านะครับ ครับ ครับ รายชั่วโมงใช่ครับ
ให้เห็นเลยซึ่งพี่ว่ามันเป็นกำลังใจให้กับคนวิ่งเนี่ยคิดไม่ได้จงทำทำไม่ได้ก็ให้กำลังใจ
ใช่ให้กำลังใจให้กำลังใจก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วคิดไม่ได้ทำไม่ได้ให้กำลังใจไม่ได้ เขาบอกให้สงบนิ่ง
<laughs> ก็พี่ก็เลยบอกว่าคนเรานะ
ครับ
สมมติพี่ไม่ชอบขี้หน้าอาร์ต
ครับ
แต่อาร์ตทำดี สิ่งดีที่พี่ทำได้ก็คืออย่าไปพูดจาดราม่าด้วยการบิดเบือน
อืมครับ
เงียบซะ
เออ
ชมไม่ลง ก็อย่าบิดเบือนแล้วด่า
อันนี้ใช้ได้ในสังคมปัจจุบันนะ
<laughs> ไม่เพราะคนบางคนเนี่ยนะ ไม่ชอบขี้หน้าเขา
อืม
ชมไม่ลง
ครับ
ทำไงดีอ่ะเขาทำดีโอเคเดี๋ยวหามุมด่าดีกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกให้กำลังใจไม่ได้
เออ มันเยอะเนาะ ใช่ครับ
สงบนิ่งซะอย่าไปพูดอย่าไปด่า
อืมสงบนิ่ง อืม
บางคนนี่อุ้ยหามุมแซะหามุมแขวะจนได้อ่ะ
อืม ครับ
เฮ้ยพี่ยึดหลักอย่างนี้นะ ชมไม่ลง
ครับ
ก็เงียบซะ
ต้องเงียบเสีย
อย่างน้อย
อืม
ไม่ใช่ไปหาร่องช่องนิดนิดหน่อยหน่อยเอามาด่าจนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม แต่สังคมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเยอะนะครับเออเป็นอย่างนั้นเยอะจริงๆครับ
อย่างสมมตินะถ้าเกิดมีคนเขาไม่ชอบพี่นะ แล้วก็เสร็จแล้วพี่พูดจาหรือพี่ทำอะไรที่มันดีนะ เขาอาจจะมาบอกว่า ใส่หน้ากากหลวมแล้วต้องขยับไปมา <laughs> ขอนิดนึง
<chuckles> เอาให้มีอะไรหน่อยหนึ่ง
ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหม
เออเอาให้มีอะไรหน่อยหนึ่ง เออ
เพราะฉะนั้น มันเรื่องไม่มีสาระไง
ครับ
มันถึงได้เกิดคำว่าดราม่าไงอาร์ตนะคำว่าดราม่าก็แปลว่าเรื่องมันไม่เป็นเรื่องแต่เอามาทำให้เป็นเรื่องเพื่อจะไปกระตุ้นความรู้สึกของคนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทำนองเหล่านี้นะคะ
อืม drama ขึ้นมา ครับ
หรือบางทีอาจจะมาพูดบอก เป็นผู้ชายอะไรพูดคะพูดขานี่คือวิธีการไงอาร์ต
เออ วิธีการเออจริงๆอะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
กลับมาช่วงท้ายนะครับอยากให้พี่อีเนี่ยฝากไว้เลยนะเรื่องของความกตัญญูเรื่องของการช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อันแรกนะคะความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นะคะเพราะมันแสดงถึงว่าเรามีจิตสำนึกที่ดี นอกเหนือจากคนเลี้ยงดูเราแล้วนอกเหนือจากคนที่ให้อะไรเราแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ก็คือใครให้โอกาสเรา
ครับ อืมอันนี้สำคัญมาก
นั่นคือกตัญญูกับผู้ให้โอกาส
ครับ
นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือว่าคนเราเนี่ยเวลาเราทำงานทำการเนี่ย นอกเหนือจากเรามีแรงกายแล้วเรายังอยากได้แรงใจ
ครับ
แรงใจนั้นมันก็เกิดจากการกระทำและคำพูดของคนอื่นนะคะ ถ้าใครเคยอ่านนิทานอีสปเนี่ยจะมีเรื่องโคนันทวิสาร
อาครับ
นะครับ เจ้าโคเนี่ยเวลาดุด่ามันไม่ขยับไม่ขยื่น แต่พอบอกให้เจ้าโคขยับนะอย่างนั้นอย่างนี้นะมันขยับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเราต้องการกำลังใจค่ะ นอกเหนือจากการเป็นคนที่แข็งแรงร่างกายทำนู่นทำนี่ได้แล้วแต่บางทีมันก็อ่อนอกอ่อนใจถ้าไม่มีคนให้กำลังใจ
อืมจริงครับ
นะแต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังเหนื่อยแต่ได้กำลังใจบางทีมันก็หายเหนื่อยนะ
มันก็หายเหนื่อยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับท้ายนี้อยากฝากกันเอาไว้นะครับเรื่องของความกตัญญูครับกตัญญูตอบแทนรู้คุณในความดีนะครับคนไหนทำดีกับเราคนไหนให้สิ่งดีๆต่อประเทศชาติบ้านเมืองรู้คุณไว้เถอะครับเชื่อได้แน่นะครับว่าชีวิตแห่งความเจริญนั้นจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะครับให้กำลังใจในช่วงท้ายรายการนี้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและอาจารย์เสรีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ